Happy New Year ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ งงใช่ไหมว่าตอนนี้ออนกำลังจะไปไหน เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งออกกองเสร็จก็รีบบึ่งมา สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะ <laughs> บอกดีไหมนะ เพื่อที่จะไปถ่ายทำนะคะ lookbook แฟชั่นคอลเลกชันใดๆก็ตามแต่ของ Crush on You ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็อยู่สนามบินคนเดียวเหงาๆค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาไปกันหมดแล้วอะคือออนตามไป เพราะว่าติดงานค่ะเขาไป survey ที่ที่ออนนั้นจะต้องไปถ่ายก็คือ เราจะถ่ายทำทั้งวิดีโอด้วย แล้วก็ถ่ายทำเป็น lookbook แนว street นะคะของ Atmos X On ก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เดินเงาเงาๆอีกสองชั่วโมงก็ช้อปปิ้งใน duty free ไปแล้วกันเนาะ แต่เออเดินมาถูกทางนะคะ <laughs> ผ่านตมไหมอ่ะ อีกแล้ว มันเป็นความเครียดแบบ ความเครียดที่เครียดอะเครียดแบบเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เรา กลัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เจอกันเราจะไปเกาหลี
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 점생고.
ฮัลโหลแกมือแรกของเกาหลี แต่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  แล้วดูลิ้นดิ น่ากินมากจ้ะแม่ขอไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อแรกของเกาหลีที่ ตั้งแต่ลงเครื่องมายังไม่ได้ทาน ก็ไปเก็บของยังเช็คอินไม่ได้เดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวมาเมาขอกินก่อนนะ นี่อย่าโอ้ยฟัดไป นี่นะครับ ขับเร็วมากนะครับวู้ฮู้ฮู้ อันยองอันยอง <laughs> ยองเซโย ไทยแลนด์ เออไม่รู้จัก โอ้ ได้ได้ ฮัลโหลฮัลโหล
법이 아침에 일어나서 본 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 조금만 더 누워있길 바래. 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지. 여기서부터 다시
ตอนนี้นะคะเราอยู่ ห้องสมุดโคเอกมอลที่จริงมันก็มีชื่อแหละ แต่เดี๋ยวเพิ่มข้อมูลให้ล่างคลิปเลยกัน <laughs> ก็คือวันนี้มาถ่ายเอ่อ อ้าวสตันเฉยเลย ก็คือตอนนี้นะคะมาถ่าย เก็บ footage ที่ จะไปทำ collection Crush on You นะคะ ก็ เราได้มาที่ห้องสมุดด้วย ก็คือห้องสมุดนี้นะคะ อยู่แถวกังนัมค่ะ แล้วก็สวยมาก ก็เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากกันนะจ๊ะ
되겠지. 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 보며 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사. 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네. 또 다시 이불 안으로 들어가. 따뜻한 장판에 몸을 녹여 따뜻해. Oh baby I love you, Baby I need you. 이렇게 아무것도 안 해도 좋은 걸. Oh, I can't leave you.
และนี่คือวันที่สองนะคะที่เรามาเกาหลี <laughs> เมื่อคืนได้ข่าวว่าหนักเหมือนกันนะคะพี่หนุ่มนี้
โอ้ ไม่หนักนะแค่เช้าเอง
ไม่ โอ้โห นี่ก็หลับปุ๋ยไปเลยจ้า อะไรค่ะ ก็วันนี้เราจะมาถ่ายแฟชั่น street แถวริมถนนเกาหลีอีเทวอนเอ้ยนี่ก็ได้นะ แล้วอันนี้ก็ได้อยู่ ก็จะเป็นแนวแบบ look street แล้วก็แล้วเราก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆตามถนนนะคะ แล้วพี่นุกนี้ก็ลากให้ แบบ แบบนี้เลย อากาศกำลังหนาวกำลังพอดี หนาวมาก คือหนาวเวอร์ใช่ ตอนนี้เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะ โยเซโอ อันยองเซโอ อยากจะบอกว่าตอนนี้ถ่ายมาได้ครึ่งทางแล้วฮะ แล้ว ก็คือเราไม่รู้ว่าจะกินอะไรมันเป็นปัญหาระดับชาติ ซึ่งคิดว่าหลายคนก็น่าจะเป็น และเขาไปกินปิ้งย่างอีกแล้ว แต่เนี่ยหน้าเป็นเนื้อแล้วค่ะ ตั้งแต่มื้อแรกยันมื้อล่าสุดที่กินไปก็คือปิ้งย่าง เอะอะปิ้งย่าง ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไม่ได้เราเราจะกินปิ้งย่างไม่ได้ เราต้องไปกินอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปิ้งย่างบ้างนะ เออ แต่รู้ว่าปิ้งย่างที่เนี่ยมันอร่อย แต่ ไม่ไหวแล้วแม่ ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนจ้า แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินอะไรฮะ
ลาโม
ฮะราเมง เอาจริงดิ ราเมงเหรอ
ลาเม
ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยมากับพี่พี่ staff อีกสองคนนะ ให้พี่เขาพาไปกิน ง่ายกว่า ใช่ ก็อยากจะบอกว่าชุดนี้ไม่รู้ว่าทางเกาหลีชอบหรือเปล่าแต่เขามองบ่อยมาก ระหว่างที่ถ่ายไปเขาก็มองไปนะคะเขาคงคิดว่าเป็นดาราที่ไหน ใช่ค่ะหนูเป็น BNK forty-eight ซึ่งไม่มีใครรู้จักที่นี่เลย ขณะที่ไทยไม่มีใครรู้จักเลย ได้ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปกิน ราเมงกัน บ๊ายบาย
널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니? 걱정하지 않아도 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어? 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거 나도 알아. 근데 난 이게 더 좋은 걸. 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해. 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건 부질없는 짓이 Yeah, right now.
กินยังไงอ่ะ
เราซอสซุป
กินยังไง
นี่ซอสซุป
อันนี้ซดซุปอ่ะ โอ้ยอร่อยมาก มันต้องมีเสียงด้วยป่ะ อืม
ข้าวเย็นของเรานะคะ มากินซีฟู้ดแบบ local กัน เยอะมากอะ Crush on you นี่ก็ crush on you นี่ก็ crush on you
ไม่เห็นมือ
อะไรค่ะ
เอาใหม่
ขอกินก่อนนะ
มันไม่เห็นหรอหม้อใหญ่
และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของการอยู่โซลนะคะ ก็ของเยอะมาก ก็คือไปช้อปปิ้งมา เดินแบบเงาเงา แล้วเพราะคือเขาเรียกว่าไงฝนมันก็ตกด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยช้อปปิ้งมาหลังจากที่ กระเป๋าโล่งมาโดยตลอด มาเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เต็มกระเป๋าเลยจ้า นี่ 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 ก็นั่งแพ็คอยู่จ้ะ
ว่า crush on you เนี่ยมันดูเป็นแบบ ฉันแอบหลงรักคุณ I have a crush on you อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ามันต้องมีกลิ่นอายความรักเข้ามา และตอนนี้นะคะ Crush on You เฟสหนึ่งและเฟสสองก็ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกการสนับสนุนทุกทางเลยนะคะ ก็ฝาก Crush on You เฟสสองไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามมาโดยตลอดนะคะ บ๊ายบาย